โอ้ได้ยังกินแรงหรือบ่นี่ฮะ
บ่ได้หยังดอก ข้อยบ่สบายใจอยู่นี่
เอาเป็นอีหยัง
ข้อยถูกเลขหมื่นหนึ่งเมื่อกี้เจ้าจำได้อยู่บ่
โอ้ถือว่าหันบ่
เออ
แล้วเป็นยังไงบ่นี่เป็นอิหยัง
ข้อยไปบนอั่นศาลปู่ตาไว้ว่า อั่น สิเอาไข่ไปแก้บนเพิ่นน่ะสามพันหน่วยพู้นแหม
เอาเจ้าไปบนไว้บ่
แม่น
แม่มึง
มันถูกอีหลีบัดนี้
ใครสามพันหน่วย
เออ ถูกเลขบ่ถูกหมื่นเดียวหนึ่งแหม
เอาเดี๋ยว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 ขอไล่บังก่อนไข่ไข่แผงหนึ่งมันมีสามสิบหน่วยแมันบ่
แม่น
บนไว้จักหน่วย
สามพัน
สามพันการ้อยแผงแล้ว
เออ
แม
แผ่งละร้อยห้าสิบ
ง มันสิบ่ได้ใส่ปิกอัพไปพุ่นบ่แผงหนึ่งจักบาทบ่นี่
ร้อยห้าสิบก็ยังว่าหมื่นห้าพู้น
โอ้ <laughs>
ข้อยไปถูกเลขหมื่นหนึ่งหักค่าซื้อไปแล้วเหลืออยู่แปดพันกว่า
โอ้ย
ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดรึบัดนี้ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดเอ้า
เงินถึกเรียกกับเงินเสือไข่กัน พอจะบ่พอ
เออ นั่นล่ะ คิดช่วยข้อยแหน่ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
ไปบนไว้หลายโพดแล้วซื้อได้หน่อยนึงเนาะไปบนยังไว้หลายแท้
จักล่ะเนาะ ก็ซื้อหลายโต
มันจะได้ซื้อไข่ไปแก้บนบ่
เออ พาข้อยไปซื้อแหน่ได้บนเพิ่นล่ะเดะเท่าใดก็สิได้จ่ายตั่ว
แม่มึง เอาเงินเสียไปซื้อเนาะบัดนี้เนาะเอาสิเด้อ
อืม
ไข่สามพันหน่วยบ่
แม่น
เจ้าจะไปซื้อไข่ไก่เด้อเจ้าไปซื้อนี่ไข่มดแดงนี่เขาขายอยู่ตลาดนี่สองกระทงเรียบร้อยเลยจ่าย
ไข่มดแดง
เออคือได้หรอบ่บัดนี้
คิดได้แล้ว
เจ้าได้รู้บ่ว่าเจ้าจะเอาไข่หยังไปแก้บน
บ่
เออนี่ไข่มดแดงนี่เรียบร้อยเลยจบ
เออ แม่นเดะเนาะ
คือได้แม่เว้ยไปแม่พ่อแม่เขาเช่าขายหรอบ่ปานนี้
เออ ๆ ข้อยสิฟ้าวไป
ตลาดมันเสียไว้ก่อนมันสิค้ำก่อนไปไปเบิ้งไฟไปเบิ้ง
ไข่มดแดงเนาะ
เออ